สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ แวะหาเบิ้งมะกอกไปไว้ตำบักฮุงเทียงนะคะ เพราะว่า มานานะคะย่าอาชิต้องให้ตำนะคะ มะละกอนะคะ นี่เห็นแล้วหนึ่งลูกนะ ย่าอาชิจะ ชอบให้ภาษาตำมะละกอให้กินนะคะ แสบหลายนะคะ นี่ได้แล้วสามลูกนะคะ เอฟ ซี นี่ ต้นนี้มีอยู่นะคะ พอได้อยู่ เดี๋ยวเรามาดูทุ่งนา มาดูเลาะทุ่งนา เออถ้าไม่มีคนเก็บมันก็ได้อยู่นะคะ ก็ไปตำบักฮุงเที่ยงนะคะ มะกอกต้นนี้ลูกใหญ่นะ เอฟ ซี นี่ นี่ก็มีหลายอยู่ด้วย ลูกนี้มันเหี่ยวแล้วบ่เอามัน เอาลูกที่มันหล่นใหม่ๆดีกว่า ลูกใหญ่แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ เอฟ ซี ต้นนี้นะคะ โอ้ขอรอแค่เลยนี่หลายอยู่ คนไม่ค่อยมาเก็บ ต้นนี้นะคะ แต่ต้นนู้น ดูทีไรไม่มีนะคะ มันดกอยู่ข้างบนเนาะ โอ้ได้หลายลูกแล้ว ได้ตำมะละกอแล้วยาอาชิเอ้ย มาวันก่อนภาษาไม่ได้แวะนะสายเนาะเห็นลูกหนึ่งเขาลอย โอ้พี่ ลูกใหญ่ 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 ได้หลายลูกอยู่ วันนี้ก็เอาข้าวนะคะมาให้ ที่ครัวกลางนะคะ ของแม่เพชรสมรนะคะ เพิ่นซื้อให้ครัวกลางนะคะ ภาษาก็สีมา ให้เรียบร้อยนะคะ สีแล้วก็ เอามาให้พร้อมนะคะ ส่งให้ถึงที่เลยนะคะ เลยแวะหาเก็บมะกอก เก็บมะกอกไว้ใส่ ตำบักหง โอ้ ได้หลายลูกอยู่ พูนะบรรทุกพี่น้องเอ้ยข่อย <laughs> กระสอบข้าวจากข้างหน้าจากข้างหลังนะคะ ทั้งกระสอบข้าว กระติบข้าวอีกนะคะ พะรุงพรังพุ่มพวงแบบนี้ ทั้งกระติบข้าวทั้งกระสอบข้าวนะคะ มะกอก อันนี้ก็เป็นถุงขนมข้าวต้มนะคะ ที่ไปงานแจกข้าวเมื่อเช้านะคะ โอ้ ลมแรงแท้มอเตอร์ไซค์คนจนเดืองดับเดืองดับขับรถไวแท้ คนบรรทุกพี่น้อง ทั้งกระติบข้าวทั้งกระสอบข้าวนะคะ นะคะ เดี๋ยวเจอกันที่นานะคะ มาหาเก็บต้นนี้อีกนะคะ เอฟ ซี นี่ต้นนี้ก็มีอยู่ โอ้ มันเริ่มหล่นเยอะแล้วเนาะ คนก็ไม่ค่อยมาเก็บแล้ว มีใหม่ๆ โอ้ย แวะหาไม่ได้สักลูกนะคะ ตอนนี้ก็พอได้อยู่ เพราะว่ามันสุกเยอะแล้ว คนก็สิเก็บบหวาดบไหวแล้วนะคะ มาดูทุ่งนา โอ้ นี่ทุ่งนาหล่นเยอะอยู่ นี่ อันนี้ก็ลูกใหญ่เหมือนกันนะคะ เอฟ ซี มัน มันอร่อยนะคะ มันจะเปรี้ยวเนาะ มันเปรี้ยวไม่ฝาดเยอะนะคะ เปรี้ยวอมหวานนะคะ เอฟ ซี โอ้ มาต้นนี้ก็ได้หลายอยู่ มันเริ่มหล่นเยอะแล้ว คนไม่ค่อยจะเก็บกันแล้ว นี่ เราก็จะได้นะคะ เอฟ ซี โคโคโลกีเลเลยบัดนี้ ไม่ นี่ โอ้ ได้เยอะเลย นี่ มะกอก เต็มกระเป๋าเลย ต้นนู้นก็ได้ ต้นนี้ก็ได้นะ เอฟ ซี เต็มกระตารถเลยบัดทีนี้ ต้นนี้มันดกมากนะ เอฟ ซี เนาะ ดกทุกปีนะคะลูกใหญ่ ต้นนี้ก็ลูกใหญ่เหมือนกันนะคะ พอมันเริ่มสุกเยอะแล้ว เราก็หาได้อยู่ คนก็ไม่ค่อยมาเก็บเท่าไหร่แล้วนะคะ ดูบนต้น อุ้ยผุดบนต้นยังดกคักพี่น้อง พูดอะ ดกมากนะคะนี่ มีแต่มะกอกเลยแบบนี้ นี่ เดี๋ยวกลัวไม่ได้แบบนี้ เต็มตะกร้าหน้ารถเลย มีแต่บักกอก มีแต่บักกอกเลยค่ะ <laughs> มาจ่ายเด้อค่ะเคอรี่เด้อ
ส่งมาเองเหรอ โอ้ กล่องข้าว
<laughs> คน จ่ายอีหยังตาหยังมีเบิดอโลด
สวยจังเลย
ได้ติ๋วมาให้เล่าแล้วหน่วยหนึ่ง
อุ้ยได้ติ๋วมาแล้วบอก โอ้นี่แหละที่แม่เพชรสมรชัยพรต้องการ
ติ๋วเบิด
โอ
นั่นละจังว่ามันแพงก็เอามาให้เรา
้
เราอยากได้ติ๋วมันมันเพราะว่าบ่มีคนเฮ็ดนะมันบาดมือ
อื
ทั้งมันก็เฮ็ดยาก
ม ข้าวนะคะย่าพาสารนะคะที่คุณแม่เพชรสมรชัยพรเผานะคะ
นะ ไปใส่เบิดเอาเด็กข้าวก็สีมาให้แล้วเด้อ
โอ้ข้าวก็มาแล้วนะคะแม
ข้าวก็มาแล้ว
่ นะคะที่แม่
ส่งถึงที่เลย <laughs> โพดโพ
ส่งถึงที่เลยนะคะหนึ่งพันนะคะงบประมาณหนึ่งพันเอามาที่ครัวกลางนะคะ
โพดโพสีให้พร้อมเรียบร้อยมาส่งอีก
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ อ่าภาษานะคะแล้วก็ขอบคุณ
ไปหาใส่ได้สินี่กระติบข้าวแม่
นะคะ
แต่ว่าอันนี้ฟ้ามันมันก็เป็นติ๋วคือกัน
ข้าวก็มา จ้า
นี่ได้ติ๋วให้แม่แล้ว
เออของแม่สามบ่
แม่น
สี่
เออ
ทั้งหมดนี่บ่
สามหน่วยอีกหน่วยหนึ่งข่อยจะเอาไปส่งให้เขาเจ้า
สามหน่วย อ๋ออันนี้ไปส่งให้ข้าเจ้าบ่อันนี้บอกของแม่สามหน่วยนี่บ่
แมน แมน นี่ติ๋วนั่น
อ๋อ เอออันนี้ก็สวยนะภาษา
อืม
อ๋อภาษาก็ไปส่งอันนี้ก็ติ๋ว
นี่ ฟ้ามันกับอันป้อมมาอยู่บ่
มามือนี้มีได้มา
บ่อ้าข่อยว่าสิไปส่งกับไอ้ป้อมป้อมบ่ได้มาอีกแล้ว
อืม เออคันมีของกับเสือไปส่งก็ได้
บ่
อืมคันมีของ
เออพุ่นละถ้าเขาไปส่งพุ่นละไปพร้อมเขา
เออโอ้นี่สายก็แข็งแรงมั่นคงนะคะนี่
เออ
กล่องใหญ่ถูกใจแม่เลยนะแม่
รุ่นแบบ <laughs>
แม่บอกว่าอยากได้ติ๋วนะคะก็ได้ติ๋วนะคะ
ได้แล้วนี่ อันใบนี้ก็สวย
เออใบนี้ก็สวยนะคะ
ได้แต่กระติบใหญ่บาดนี้อันนั้นติ้วล้วนๆเลย
นี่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  ติ๋วล้วนๆเลยนะคะ
เบิดทั้งฟ้าทั้งโต
ถูกใจแม่เพชรสมรชัยพรเลยแม่อยากได้ติ๋วนะคะโอ้ยฝีมือฝีมือย่าพานี่สวย
อืม
คุณวารี
มากเลยเนาะ สวยสวยสวย
อะไร
คุณวารีขนอะไรมา
คนผู้แน่ขนส่งมาจากวังเยี่ยมมาจ่ายเด้อค่ะอันขนส่งกันเด้อ
อันนี้อะไร
ติบข้าว
ไม่ถ้ามันมันไซส์ไม่เหมือนเดิมยังไงพิเศษยังไง
ว้าว
อ๋ออันนี้ไซส์ใหญ่
ใหญ่
มารอบก่อนมันไซส์เล็ก
ก็แม่อยากได้แม่อยากได้
อืม
อยากได้ไซส์ใหญ่แล้วก็อยากได้ติ๋วมัน
ไซส์ใหญ่ไง เอออยากได้ติ๋วมัน
ติ๋วมันก็คือไอ้ที่ เปลือกเปลือกมันน่ะ
เปลือก อืม
อ๋
นะ
สวยนั่นแหละ
มันจะ
อ
เปลือกมัน
แข็งแรง
มันจะแข็งแรงทน
อืม
แต่ถ้าจะให้ทนนะ
เท่าไหร่นะใบใหญ่อะ
ภาษาถ้าจะให้ทนคือเราเอาไป เอาไปย่างไฟให้มันแห้งๆนะคือ
ไปรมควันอีกรอบหนึ่ง
เพิ่นย่างเลยเด้
อบแห้งเออ
อืม
อบแห้งให้มันให้ไม้มันสุกให้ไม้มันแห้งมันจะไม่ขึ้นราเออ
เด้เพิ่นก็อบแหละเนาะ คำบ่อบมันก็ขาวแค่นั้นแหละ
มันจะไม่ขึ้นราแล้วก็อยู่ได้นานมอดก็
ราคา
ไม่ไม่ไม่ขึ้นราดำนะคะ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ราคายังไง
สวยมากเลยนะคะ
หืม
ฝีมือย่าพาสาน
อันนี้
ลูกละ
อันนี้รวมส่งสองร้อยแปดสิบ อันนี้ภาษาจะไปส่งให้
ร้อยแปด
เอฟ ซี เพิ่นโอนเงินมาให้แล้วเมื่อวานเพิ่นอยากได้ใบหนึ่งเมื่อวาน
อ๋อเอฟ ซีจองแล้วอันหนึ่ง
อืม
ไปส่งที่ไหน
ไปกับเสือนั่นแหละเสือไม่ได้ไปส่งของบอกวันนี้นะ
ยังไม่รู้เลยแอดมินก็ไม่อยู่
ก็ถึงว่านั่นแหละ
วันนี้แอดมินหยุด
เหรอ
นี่นะเสือ
นึกว่าป้อมมาเออไป
ข้าวสารที่
ค้นขับไป
ข้าวสาร ที่แม่เพชรสมร ซื้อมาที่ครัวกลาง
อ๋อ
หนึ่งพันบาท
ไป
อ่ะเสือแบก
หิ้วไป คนละสอบ
หนึ่งพันบาทได้กี่กระสอบ
สอง
ได้สองถุง ได้สองถุง
ซื้อซื้อน้ำบ้านเรามันดีแล้วถ้าซื้อตลาดมันไม่ได้เด้
มันไม่สดหรอกมันเป็นข้าวสารค้าง
ของเราอันนี้มันเป็นข้าวใหม่
ใช่
อืม
โอ้เอาสองเลยบ่
เอ้า สองแล้วก็
เอา
ปลาเสือมันหนักอยู่เด้
ไม่นักไม่นักไม่นัก
อยาอยาอยาเดี๋ยวเดี๋ยวก็บอกว่าเอวเด้ง
เออโอ้ชิวชิวพี่น้อง
เดี๋ยวก็บอกว่าเอวเด้งเด้อพี่น้องเด้อ
ชิวชิวเสือบอก โอ้โอ้โอ้ อย่าว่าเอวหักเด้อ
คิดว่า คิดว่าจะสโลว์
เอา
โอ้
ค่อย ค่อยก็นำไอ้เสืออันหมวกกะบ่ถอดบาทนี่โอ้
ผู้ใหญ่ใจดีที่สั่งข้าวสารใครนะ
คุณแม่เพชรสมร
เอาเปิดดูสิ
แม่เพชรสมร
พร
เช็คซิของต้องเช็คของนะตรงปกไหม
เปิดดูสิ ใช่ มาถึงแล้วต้องดู
ไปดูว่าข้าวสวยไหม
ขาวจั๊วะ
ป๊าด ข้าวเม็ดสวยๆขาวๆทั้งนั้นเลยเสือ
เป็นข้าวเหนียว
เป็นข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวสิคะนี่โอ้
ครับ
เพราะว่า
อันนี้สีที่ลงสีที่ไหน
ที่บ้านโอ้ขาวจั๊วะเลยเสือบ้านวัง
ที่ไหน ใน
สวย
เยี่ยม
หมู่บ้านวังเยี่ยม
แมน
อ
ภาษาเขานึ่งเหมือนเดิมมือเก่า
ืม
โหนะ
ค่ะมึงไปวัดแล้ว
อ่อนค่ะ
อ่อนคักหอม
เอาที่มารอบก่อนเหรอ
ขาว
ใช่ที่เอาไปประดาวันนั้นไง
ไม้เราก่อนที่หลังที่มาเมื่อเมื่อวันก่อนนะ
เออก็คือวันก่อนไง
อืม
เออที่มาเขา
แช่ชั่วโมงเดียวก็นึ่งได้แล้วนี่ไม่ต้องนึ่งโดนเด้อมันเหนียว
ปลูกข้าว เออมันเหนียวอยู่
มีเอฟ ซี ถามหาซื้อข้าวข้าวเหนียวกับเสือเหมือนกันแต่เรา
เออ
เหรอ
ไม่มีที่บ้านปลูกข้าวหอมมะลิอย่างเดียว
อ๋
เออ
จะภาษาขายยังไง
อ
โอ้จักละ
เอาโลเท่าไหร่ล่ะ
โอ้ขายให้กันเองก็โลละสามสิบ
ข้าวเหนียวเนี่ยนะ
<laughs> เออ
อ๋อ
ถ้าซื้ออยู่ตลาดก็บ่ได้แล้ว
อืม
ตลาดประมาณสี่สิบ
ค่าส่งหกสิบห้า
นี่ นี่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 เสือมาดูมาดู
ภาษา ที่เสือสั่งเอ้ที่เสือส่งขายอ่ะให้ เอฟ ซี อ่ะ
เฮ้ยข้าวเจ้ามันแพงกว่าข้าวเหนียว
ไม่ข้าวเจ้าอ่ะ
เหรอ
อืม ค่าส่งอ่ะที่เราไปให้ไปไปไปจ่ายที่แฟลตอ่ะ
เออเพราะว่าค่าส่งมันแพงไง
มันต้องค่าส่งด้วยนะ
อ่าหกสิบห้าบาท
มันหนัก นี่บอ
แต่ว่าอันนี้เออนี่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 เห็นไหม
นิ่มคัก
นิ
ไหนไหนมาดู
เลยนะ
่มนี่นี่ขาวขาว
ซิ อันไหนขาวหรือดำ
ขาวจ้า
ขาวใช่
นึกว่าจะนึ่งแล้วเป็นสีดำ
ขาวขาว
ไม่
โอ้แม่ครัวอ้วนอัวเฮ็ดหยังกินน้อทางนั้น
นี่นะคะเอฟ ซี อันนี้ข้าวเหนียวดำก็มีขายนะโลห้าสิบนะ
อืม
อืม
อ่าโลห้าสิบนี่คือขายแถวบ้านไม่ไม่ได้ส่งนะถ้าถ้าส่งมันต้องคิดค่าส่งอีกนะ
ใช่
มีข้าวเหนียวดำนี่ก็สวยสวยนะคะข้าวเหนียวขาวก็ขาวขาวนะ
อืม
เนาะมันก็อยู่ด้วยกัน
ข้าวเหนียวขาวก็สี่สิบสี่สิบห้าถ้าซื้อตลาด
นี่อันนี้ซื้อข้าวก็
มาส่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะทั้งข้าวทั้งกระติบข้าวนะคะครบหมดแล้วนะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ